การยกระดับการเลี้ยงแพะในพื้นที่จังหวัดน่าน เกษตรกรมีการปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงจากเดิมให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น สามารถจัดการฟาร์มได้อย่างเป็นระบบ จัดการด้านอาหารสัตว์ และวางแผนการผลิตแพะให้มีผลผลิตที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ภายใต้โครงการการพัฒนาเกษตรกร และพัฒนาการเลี้ยงแพะแกะของจังหวัดน่านสู่ความยั่งยืน พื้นที่บ้านสาคร ตำบลแม่สาคร อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน มีกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะแกะที่มีความเข้มแข็ง เกิดการพัฒนาของตัวเกษตรกร สู่นวัตกรชุมชน ที่มีความรู้ ความเข้าใจในการเลี้ยงแพะแกะเบื้องต้น รวมถึงสามารถที่จะเชื่อมประสานระหว่างหน่วยงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องได้ การจัดการฟาร์มที่ดีนั้นเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการดูแลรักษาสุขภาพสัตว์เบื้องต้น ป้องกันการเกิดโรคที่จะตามมา เกษตรกรได้วางแผน ปรับปรุงโรงเรือนสำหรับการขุนแพะให้มีความเหมาะสม จึงทำให้คณะผู้วิจัยสำนักวิชาทรัพยากรการเกษตร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เข้าไปมีส่วนร่วมในการปรับปรุงโรงเรือนในครั้งนี้ และได้ชวนเกษตรกรพูดคุยหารือกับแผนการจัดจำหน่ายแพะอีกด้วย การขอรับรองมาตรฐานฟาร์ม GFM เป็นอีกหนึ่งความต้องการของกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดน่าน ที่จะยกระดับการเลี้ยงแพะแกะให้มีคุณภาพที่มากขึ้น จากกระบวนการการขับเคลื่อนโครงการของคณะผู้วิจัย ได้ติดตามพร้อมให้คำแนะนำและคอยเป็นพี่เลี้ยงให้กับเกษตรกร รวมถึงการจัดเวทีเพิ่มเติมองค์ความรู้จากท่านวิทยากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ด้านการเลี้ยงแพะแกะ เกษตรกรได้สะท้อนถึงปัญหาของการเลี้ยงแพะแกะที่เกิดขึ้น ผู้ช่วยศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดร.สุกัญญาลีทองดี ให้คำแนะนำกับเกษตรกร จึงทำให้ลดความกังวลและเพิ่มความมั่นใจของเกษตรกรได้ เกิดแรงจูงใจที่จะพัฒนายกระดับการเลี้ยงแพะแกะของจังหวัดน่านสู่ความยั่งยืนในอนาคต
ยกระดับการเลี้ยงแพะจังหวัดน่าน